ถ้าคุณกำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่ แล้วเจอใครก็ตามยืนอยู่ข้างทาง อย่ารับเขาขึ้นมาเด็ดขาด เสียงเครื่องยนต์รถ เอส ยู วี ของผมครางเบาๆ ท่ามกลางความเงียบของถนนสายรองที่ตัดผ่านป่าละเมาะและทุ่งนา แสงไฟหน้ารถสาดไปข้างหน้า เห็นเพียงเส้นถนนที่ดูเหมือนจะทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุด เข็มนาฬิกาบนหน้าปัดรถ ณ ตอนนี้บอกเวลาตีสองสิบห้านาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้ตัวเองตื่นตัว ผมตัดสินใจเปิด YouTube เชื่อมต่อกับลำโพงรถ กดเข้าไปที่channel โปรดที่ชื่อว่าจิตวิญญาณ เป็น channel พอดแคสต์แนว creepypasta ที่เล่าเรื่องลี้ลับได้เห็นภาพจนน่าขนลุก เสียงดีเจในรายการพูดด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำว่า และสำหรับใครบางคนที่กำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่นี้ อย่าลืมเช็คเบาะหลังของคุณให้ดีนะครับ เพราะบางครั้งถนนที่คุณคิดว่ารู้จักดี อาจจะมีแขกที่คุณไม่ได้รับเชิญรออยู่ข้างทางก็ได้ ผมหัวเราะเบาๆในลำคอ ให้ตายเถอะ ฟังเรื่องแบบนี้ตอนขับรถคนเดียวเนี่ยนะ แต่แล้วความขำก็มลายหายไป เมื่อแสงไฟหน้ารถไปตกกระทบกับร่างของคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงไหล่ทางข้างหน้า เขาเป็นผู้ชายรูปร่างผอม สวมเสื้อเชิ้ตสีซีด ยืนนิ่งสนิทราวกับรูปปั้น มือข้างหนึ่งยื่นออกมาทำท่าโบกรถ ใจหนึ่งผมบอกให้เหยียบคันเร่งหนีไป แต่อีกใจกลับคิดว่านี่คือคืนก่อนปีใหม่ อากาศข้างนอกนั่นหนาวจนเห็นเป็นไอ ถ้าปล่อยเขาไว้ตรงนี้ เขาอาจจะแข็งตายก็ได้ หรือถูกรถที่ขับเร็วๆชนเอาได้ ผมค่อยๆชะลอรถจนจอดสนิทข้างร่างนั้น ผมลดกระจกลง ลมเย็นเยือกพุ่งเข้ามาในรถทันที ไปไหนครับพี่ คืนนี้รถลาไม่ค่อยมีเลยนะ ผมถามออกไป ชายคนนั้นค่อยๆหันหน้ามา ใบหน้าของเขาดูตอบสู้ ดวงตาลึกโหลสะท้อนแสงไฟหน้าปัดรถจนดูน่ากลัว เขาไม่ได้ตอบคำถาม แต่กลับพูดออกมาด้วยประโยคที่ทำให้ผมเย็นวาบไปถึงกระดูกสันหลัง ไปทางเดียวกับคุณนั่นแหละ แต่ถ้าอยากไปถึงบ้านจริงๆ ผมแนะนำให้คุณปิดเสียงพอดแคสต์นั่น แล้วตั้งใจฟังกฎของผม เขายังไม่ทันรอให้ผมอนุญาต มือที่สากราวกับกระดาษทรายก็เอื้อมมาเปิดประตูรถ แล้วก้าวเข้ามานั่งที่เบาะข้างคนขับทันที กลิ่นอับชื้นเหมือนดินที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมาใหม่ๆ มันฟุ้งกระจายไปทั่วห้องโดยสาร สำหรับคนที่กำลังฟังเรื่องนี้อยู่ เสียงจากรายการจิตวิญญาณยังคงคลอเบาๆ ถ้าคุณเจอใครบางคนโบกรถกลางดึก อย่าลืมถามเขาว่าเขาเป็นคนหรือเปล่า ผมกลืนน้ำลายอึกใหญ่ มือที่จับพวงมาลัยเริ่มสั่น ชายปริศนาหันมามองผมด้วยรอยยิ้มที่ไปไม่ถึงดวงตา แล้วก็พูดว่า เอาล่ะ ออกรถได้แล้ว เรามีเวลาไม่มากก่อนที่พวกมันจะรู้ตัว ความเงียบในรถตอนนี้มันหนักอึ้งเสียจนผมรู้สึกเหมือนหน้าอกถูกกดทับ ผมเหลือบมองชายที่นั่งข้างๆผ่านหางตา เขาไม่ขยับเขยื้อน ราวกับว่าเขาไม่ได้หายใจด้วยซ้ำ เสียงจากรายการจิตวิญญาณยังคงดังแผ่วๆอยู่ที่พื้นหลัง ดีเจกำลังเล่าถึงตำนานถนนอาถรรพ์ แต่มันกลับดูจืดชืดไปเลยเมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่ผมกำลังเจอ ปิดมันซะ ชายปริศนาเอ่ยขึ้น น้ำเสียงของเขาแหบพร่าเหมือนคนไม่ได้กินน้ำมานานหลายวัน เสียงนั่นจะทำให้พวกมันหาเราเจอได้ง่ายขึ้น ผมเอื้อมมือที่สั่นเทาไปกดปิดหน้าจอวิทยุ ทันทีที่เสียงดับลง ความมืดรอบตัวรถก็ดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้เรามากขึ้น ชายคนนั้นถอนหายใจยาว ก่อนจะเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฟังนะ ผมไม่มีเวลาเล่าซ้ำ ถ้าคุณอยากจะกลับไปเห็นหน้าครอบครัวในวันปีใหม่ คุณต้องทำตามกฎสามข้อนี้อย่างเคร่งครัด ห้ามสงสัย ห้ามลังเล และที่สำคัญที่สุด ห้ามผิดพลาดแม้แต่ข้อเดียว เขายื่นมือมาข้างหน้า แสงจากไฟหน้ารถสะท้อนให้เห็นรอยแผลเป็นจางๆที่ข้อมือของเขา กฎข้อที่หนึ่ง มอเตอร์ไซค์ไฟดวงเดียว เขากล่าวต่อ อีกสักพัก คุณจะเห็นแสงไฟกลมๆดวงเดียวสะท้อนอยู่ในกระจกหลัง มันจะดูเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ที่พยายามขับแซงคุณ แต่อย่าได้คิดจะชะลอรถหรือเบรกให้มันเด็ดขาด ให้คุณรักษาความเร็วไว้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ดวงตาของคุณต้องจ้องมองไปข้างหน้า ห้ามหันกลับไปมองกระจกหลังตรงๆ จนกว่าแสงนั้นจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงเลือด เมื่อนั้นให้คุณกระทืบคันเร่งให้มิด จนกว่าแสงนั้นจะหายไปจากสายตา ผมกลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผาก ทำไมต้องทำแบบนั้นล่ะ เขาไม่ตอบ แต่ก็พูดต่อทันทีเหมือนไม่ได้ยินเสียงผม ข้อที่สอง ความเย็นที่มองเห็นได้ หากระหว่างทางคุณเริ่มได้ยินเสียงกึกกึก เหมือนมีใครบางคนเอาเล็บมาขูดที่กระจกข้างหน้าต่างฝั่งของคุณ อย่าหันไปดูเด็ดขาด ให้คุณเอื้อมมือไปปรับแอร์ในรถให้เย็นที่สุดเท่าที่เครื่องจะทำได้ ปิดหน้าต่างให้สนิททุกบาน แล้วรอจนกว่าลมหายใจของคุณที่พ่นออกมาจะกลายเป็นไอสีขาวลอยฟุ้งในรถ เมื่อไหร่ที่คุณเห็นไอสีขาวนั่นแล้ว ให้คุณกลั้นหายใจให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสียงเคาะนั่นจะดังขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะเรียกชื่อคุณ หรือเลียนเสียงคนที่คุณรัก จำไว้ ห้ามหันไป และห้ามปล่อยลมหายใจออกมาจนกว่าเสียงคุณนั่นจะเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ ผมเริ่มรู้สึกว่าเหงื่อซึมที่ฝ่ามือจนพวงมาลัยลื่นไปหมด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ผมกำลังรับคนบ้าขึ้นมาบนรถใช่ไหมเนี่ย แต่สายตาของเขาที่มองตรงไปในความมืดนั้น มันดูน่ากลัวเกินกว่าจะเป็นคำโกหก และข้อสุดท้าย ทางแยกที่ไม่มีป้ายบอกทาง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยเป็นครั้งแรก ถ้าเราขับไปจนถึงทางแยกรูปตัววายที่มันไม่มีป้ายบอกทางและไม่มีไฟกิ่งแม้แต่ดวงเดียว ให้คุณหยุดรถทันที หลับตาลงให้สนิท แล้วนับหนึ่งถึงสิบช้าๆในใจ ระหว่างที่นับ ห้ามลืมตา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนรถกำลังถูกยกขึ้น หรือเหมือนมีใครกำลังพยายามแงะประตูรถออก เมื่อนับหนึ่งถึงสิบ ให้คุณเหยียบคันเร่งให้สุดแรงทั้งที่ยังหลับตาอยู่ คุณจะลืมตาได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ยินเสียงนกร้อง ย้ำนะ ต้องเป็นเสียงนกร้องเท่านั้น ถ้าเป็นเสียงหมาเห่าหรือเสียงคนตะโกน ห้ามลืมตาเด็ดขาด เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหันมาสบตาผมตรงๆ ดวงตาของเขาดูว่างเปล่าจนน่าสยอง จำกฎพวกนี้ไว้ให้ดีนะ เพราะตอนนี้กฎข้อแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ผมรีบเหลือบมองกระจกหลังตามสัญชาตญาณ และที่นั่นท่ามกลางความมืดมิดของถนนที่ไม่มีรถคันอื่นเลย กลับมีแสงไฟกลมๆสีขาวนวลเพียงดวงเดียว กำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ท้ายรถของผมอย่างรวดเร็ว แสงไฟดวงเดียวนั่นในกระจกหลังขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มันดูเหมือนไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่มันกลับไม่มีเสียงเครื่องยนต์ให้ได้ยินเลยแม้แต่นิดเดียว ผมเริ่มรู้สึกถึงลมหนาวที่พัดผ่านรอยต่อของประตูรถทั้งที่ผมปิดหน้าต่างสนิท รักษาระดับความเร็วที่แปดสิบ ชายข้างๆพูดเหมือนเตือนสติผม น้ำเสียงของเขาเย็นเยือกพอๆกับอากาศในตอนนี้ อย่าหันไปมองมัน ผมพยายามจ้องมองถนนข้างหน้า เหงื่อเย็นๆไหลย้อยลงมาตามไรผม มือที่กำพวงมาลัยสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ แสงสีขาวนั้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นจนสว่างวาบไปทั่วห้องโดยสาร มันจี้ท้ายรถผม จนผมรู้สึกเหมือนมันกำลังจะมุดเข้ามาในเบาะหลัง และทันใดนั้น แสงที่สว่างจ้าก็วูบกลายเป็นสีแดงเข้ม มันแดงเหมือนเลือดสดๆ เหยียบให้มิด ชายคนนั้นตะโกน ผมกระทืบคันเร่งลงไปในทันที เข็มความเร็วพุ่งจากแปดสิบไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปหนึ่งร้อยสี่สิบ รถทั้งคันสั่นสะเทือนไปตามแรงส่ง แสงสีแดงนั้นไล่ล่าผมอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวูบหายไปในความมืดสนิท ผมหอบหายใจรัวเหมือนเพิ่งวิ่งหนีตายมา แต่ความโล่งใจนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เสียงเล็บแหลมๆขูดเข้ากับกระจกฝั่งคนขับ มันดังชัดเจนอยู่ข้างหูผม ผมสะดุ้งสุดตัวและเผลอจะหันไปมอง แต่ชายคนนั้นก็คว้าแขนผมมาไว้ กฎข้อที่สอง อย่าหันไป ปรับแอร์เดี๋ยวนี้ ผมรีบเอื้อมมือที่สั่นเทาไปหมุนปุ่มแอร์จนสุด ความเย็นเยือกพุ่งออกมาจากช่องลมจนผมขนลุกซู่ ผมพ่นลมหายใจออกมาแรงๆจนเห็นไอสีขาวลอยฟุ้งอยู่ในห้องโดยสารตามที่เขาบอก ช่วยด้วยร้อนเหลือเกินช่วยฉันด้วย เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนแปลกหน้า แต่มันคือเสียงของแม่ผม เสียงที่คุ้นเคยกำลังกรีดร้องอย่างทรมานอยู่ข้างหู ลูกรักเปิดประตูให้แม่หน่อยแม่ร้อน กั้นใจไว้ ชายข้างๆกระซิบ นั่นไม่ใช่แม่คุณ ผมหลับตาแน่น กั้นลมหายใจจนหน้าแดงก่ำ ปอดของผมแสบร้อนไปหมดเหมือนจะระเบิด เสียงขูดกระจกดังขึ้นเรื่อยๆจนดูเหมือนกระจกจะแตกออกมาเป็นเสียงๆทันใดนั้นเสียงโหยหวนของแม่ก็เปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญที่ดูโหยหวนและฟังดูไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันแหลมสูงจนผมปวดประสาท ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง หายใจได้แล้ว เขาพูดเบาๆ ผมสำลักลมหายใจเข้าปอดอย่างแรง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เหลืออีกข้อเดียว เขาชี้นิ้วไปข้างหน้า แสงไฟรถสาดไปเห็นทางแยกรูปตัววายที่ไม่มีป้ายบอกทางใดๆถนนทั้งสองสายนั้นมืดสนิทราวกับปากของอสุรกายที่รอเขมือบเรา ผมเบรกรถจนหยุดเกือกที่หน้าทางแยกนั้น หัวใจผมเต้นรัวจนเหมือนจะกระดอนออกมาข้างนอก หลับตา ชายคนนั้นสั่ง นับหนึ่งถึงสิบ แล้วอย่าลืมตาจนกว่าจะได้ยินเสียงนกร้อง จำไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามลืมตาเด็ดขาด ผมหลับตาลงทันที ความมืดภายใต้เปลือกตาทำให้ประสาทสัมผัสอื่นของผมคมชัดขึ้น หนึ่ง สอง สาม รถเริ่มโยกเยกเหมือนมีมือขนาดมหึมาเขย่ารถจากด้านนอก สี่ ห้า หก ผมรู้สึกถึงแรงกดทับที่ไหล่เหมือนมีใครบางคนมานั่งซ้อนหลังผมอยู่ ลมหายใจเย็นๆลดอยู่ที่ต้นคอของผม เจ็ด แปด เก้า ลืมตาเถอะถึงบ้านแล้วนะ เสียงของคนข้างตัวผมเปลี่ยนไป มันดูนุ่มนวลและเย้ายวนให้ผมลืมตาขึ้นมาดูความสำเร็จ แต่ผมไม่ยอมแพ้ ผมกัดริมฝีปากจนเลือดซิบ ซิบ ผมเหยียบคันเร่งมิดเท้าทั้งที่ยังหลับตาอยู่ รถพุ่งทะยานไปข้างหน้า ผมรู้สึกเหมือนรถกำลังล่วงหล่นลงไปในเหวที่ไม่มีก้นบึ้ง แล้วทันใดนั้น เสียงนกร้องที่ฟังดูสดใสและเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาดังขึ้น ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมา แสงลำไรของรุ่งอรุณเริ่มจับที่ขอบฟ้า ผมกลับมาอยู่บนถนนลาดยางสายหลักที่คุ้นเคย ป้ายบอกทางระบุว่าเพียงอีกห้ากิโลเมตรเท่านั้นมันก็จะถึงบ้านผมแล้ว ผมถอนหายใจออกมาอย่างสุดแรง ความกดดันทั้งหมดพังทลายลง ผมหันไปหาชายคนนั้นเพื่อที่จะขอบคุณ เราทำได้แล้วพี่เรา เบาะข้างคนขับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของชายคนนั้น เหลือเพียงกลิ่นดินชื้นๆที่ยังคงตกค้างอยู่ในรถ และคำเตือนสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ในโสตประสาทของผม ก่อนที่เขาจะหายไป กฎข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ห้ามดูเบาะหลังจนกว่าจะถึงบ้าน แสงสว่างจากขอบฟ้าเริ่มสาดส่องให้เห็นภาพรอบตัว ถนนเส้นนี้กลับมาดูเป็นปกติเหมือนถนนทั่วไปในยามเช้า แต่ความว่างเปล่าที่เบาะหลังข้างคนขับทำให้ใจผมหายวาบ ชายคนนั้นหายไปตอนไหนกัน เขาหายไปได้ยังไง ในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ด้วยความเร็วแบบนั้น ผมค่อยๆชะลอรถลงข้างทาง มือยังคงสั่นเทา พยายามควานหาโทรศัพท์มือถือเพื่อจะเปิดรายการจิตวิญญาณอีกครั้ง เผื่อว่าเสียงของดีเจจะช่วยผมหลุดพ้นจากภวังค์บ้าคลั่งนี้ได้ แต่หน้าจอโทรศัพท์กลับมืดสนิท แบตเตอรี่ที่ควรจะเต็มกลับกลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างน่าประหลาด แล้วทันใดนั้น ผมเหลือบไปเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น ชายคนนั้น ชายคนเดิมนั่นเอง เขาไม่ได้นั่งอยู่ในรถแล้ว แต่กลับไปยืนนิ่งอยู่ริมทางจุดที่เขาหายไป เขาไม่ได้มองมาที่ผม แต่มองตรงไปยังทิศทางที่ผมกำลังจะขับไป เขายกมือขึ้นช้าๆเป็นสัญญาณให้ผมหยุดรถ ผมค่อยๆลดกระจกลงด้วยความรู้สึกกึ่งกลัวกึ่งขอบคุณ พี่ไปยืนอยู่งั้นได้ไงอ่ะ ผมถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ เขาไม่ตอบคำถามนั้น แต่กลับเดินเข้ามาใกล้รถมากขึ้น ใบหน้าของเขาในแสงสว่างยามเช้ายิ่งดูซีดเผือดจนดูเหมือนแทบไม่มีเลือดเลย เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเศร้าสร้อยกว่าทุกครั้ง คุณสอบผ่านแล้ว เกือบจะทั้งหมด เขาเว้นจังหวะ ตอนนี้คุณอยู่ห่างจากบ้านไม่ถึงสองกิโลเมตร แสงตะวันจะคุ้มครองคุณจนถึงหน้าประตูบ้าน ขอบคุณมากเลยครับพี่ ถ้าไม่ได้พี่ ผมคง เขายกมือห้าม อย่าเพิ่งขอบคุณ จำกฎข้อสุดท้ายที่ผมบอกได้ใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะรู้สึกถึงอะไร ไม่ว่าคุณจะเห็นเงาอะไรในกระจกมองหลัง ห้ามหันไปมองเด็ดขาด เขาก้าวถอยหลังหายเข้าไปในเงาของต้นไม้ใหญ่ ลมเย็นบูบหนึ่งพัดผ่านรถผมไป พร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายที่แว่วมาตามลม เมื่อถึงบ้าน คุณจึงจะเป็นอิสระ ผมสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เข้าเกียร์ แล้วก็ออกรถไปข้างหน้า ใจของผมจดจ่ออยู่กับบนถนน และประตูรั้วหน้าบ้านที่อยู่ไม่ไกลนัก แต่ในใจกลับว้าวุ่น กฎข้อสุดท้ายนี่มันหมายความว่ายังไงกัน มีอะไรอยู่บนเบาะหลังรถของผมกันแน่ ผมพยายามมองกระจกมองหลัง แต่น่าแปลก กระจกมองหลังที่เคยเห็นเบาะหลังชัดเจน กลับกลายเป็นสีดำมืดสนิท เหมือนมีใครเอาผ้ามาคลุมเอาไว้ ผมพยายามข่มใจไม่ให้หันไปมองตามคำเตือน แต่เสียงลมหายใจแผ่วๆจากเบาะหลังก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ อีกเพียงโค้งเดียว ผมก็จะถึงบ้านแล้ว รถของผมเลี้ยวเข้าสู่ซอยหน้าบ้าน แสงแดดลำไรยามเช้าของวันที่หนึ่งมกราคมในปี สองพันยี่สิบหก ได้สาดส่องผ่านแนวต้นไม้ข้างทาง บรรยากาศดูสงบเงียบ ผิดกับนรกบนดินที่ผมเพิ่งผ่านมา ผมเหยียบเบรกช้าๆจนรถจอดสนิทที่หน้าประตูรั้วเหล็กที่คุ้นเคย ผมดับเครื่องยนต์ ความเงียบสงัดเข้ามาปกคลุมห้องโดยสารทันที ถึงสักที ผมพึมพำกับตัวเอง มือที่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อปล่อยออกมาจากพวงมาลัย คำเตือนสุดท้ายของชายคนนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัว บัดนี้ผมถึงบ้านแล้ว ความอยากรู้อยากเห็นพุ่งถึงขีดสุด ผมรวบรวมความกล้า ค่อยๆเอี้ยวตัวหันกลับไปมองที่เบาะหลังช้าๆ ใจผมเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก แต่สิ่งที่ผมพบกลับไม่ใช่ปีศาจหรือวิญญาณร้ายที่เบาะหลัง แต่เบาะหลังนั้นมันว่างเปล่า มีเพียงรอยยุบเล็กน้อยเหมือนมีคนเคยนั่งอยู่ และที่ผมเช็ดเท้าใต้เบาะ มีวัตถุสีดำบางอย่างตกอยู่ ผมเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมา มันคือกระเป๋าสตางค์หนังเก่าๆ สภาพของมันเปื่อยยุ่ยและชื้นแฉะ ผมเปิดกระเป๋าออกดูด้วยความสงสัย ภายในมีธนบัตรใบละร้อยแบบเก่าที่ไม่ได้ใช้กันแล้ว แล้วบัตรประชาชนใบหนึ่งที่พลาสติกเคลือบเริ่มหลุดลอก ผมเพ่งมองรูปในบัตร แล้วหลังจากนั้นก็ต้องขนลุกซู่ เพราะใบหน้าของชายในรูปคือคนเดียวกับคนที่ขอนั่งรถผมมาไม่มีผิดเพี้ยน แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจก็คือ วันที่ออกบัตร และปีพศที่ระบุอยู่บนนั้น บัตรใบนี้ออกให้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และที่สำคัญที่สุด มุมหนึ่งของกระเป๋ามีรอยคราบเลือดแห้งกลางติดอยู่ ผมรีบหยิบโทรศัพท์มือถือที่จู่ๆก็เปิดเครื่องติดขึ้นมาอย่างน่าประหลาด เสียงจากแอป YouTube ยังคงค้างอยู่ที่หน้าเดิมของช่องจิตวิญญาณ แต่หน้าจอตอนนี้ไม่ได้เล่นคลิปพอดแคสต์ที่ผมฟังอยู่เมื่อคืน มันกลับแสดงผลการค้นหาอัตโนมัติเกี่ยวกับอุบัติเหตุปีใหม่บนทางหลวงสายรอง ผมใช้นิ้วที่สั่นเทาเลื่อนหน้าจอลงไป จนกระทั่งพบกับพาดหัวข่าวเก่าข่าวหนึ่งที่ถูกสแกนเก็บไว้ในฐานข้อมูลออนไลน์ สลด พลเมืองดีเสียชีวิตขณะพยายามช่วยรถเสียกลางดึก เผยผู้ตายพยายามโบกมือเตือนรถที่ขับสวนมาให้ระวังทางโค้งอันตราย ก่อนจะถูกรถที่หลับในพุ่งชนร่างกระเด็นหายไปในป่าข้างทาง เจ้าหน้าที่ยังไม่พบร่างจนถึงปัจจุบัน วันที่ในข่าวคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว และชื่อของผู้เสียชีวิตในข่าว ตรงกับชื่อบนบัตรประชาชนในมือผมเป๊ะ ผมกึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้าไปในบ้าน ความหนาวเนี่ยไม่ได้มาจากอากาศภายนอก แต่มันซึมลึกออกมาจากกระดูกของผม ผมรีบเดินตรงไปที่ห้องน้ำเพื่อล้างหน้าเรียกสติ ผมยังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็นในข่าว ชายคนนั้นตายไปแล้ว แล้วคนที่นั่งมากับผมล่ะคือใคร หรือเขาเป็นวิญญาณที่คอยช่วยเหลือคนเดินทางกันนะ ผมเปิดน้ำใส่อ่าง ลูบหน้าแรงๆเพื่อสลัดความกลัวออกไป แต่ในจังหวะที่ผมเงยหน้าขึ้นมองกระจกเงาในห้องน้ำ โลกทั้งใบของผมก็พังทลายลง ใบหน้าของผมที่สะท้อนอยู่ในกระจก ไม่ได้เป็นปกติอย่างที่ควรจะเป็น ที่คอของผมมีรอยแผลขนาดใหญ่เหมือนถูกแรงกระแทกอย่างรุนแรง ผิวหนังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวช้ำ และที่กลางอกของผมมีคราบเลือดสีดำสนิทไหลซึมออกมาจนเปียกเสื้อเชิ้ต ไม่จริงนะ ผมพึมพำ แต่เสียงที่ออกมากลับเป็นเสียงแหบพร่าเหมือนคนกำลังสำลักเลือด ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ในมือก็ดังขึ้น มันคือแอป YouTube ช่องจิตวิญญาณ ที่จู่ๆก็เล่นคลิปใหม่ที่มีชื่อว่า เหยื่อรายล่าสุดของโค้งร้อยศพ ผมกดเข้าไปดูด้วยมือที่สั่นเทาจนแทบจะจับโทรศัพท์ไม่อยู่ ภาพในคลิปคือภาพข่าวสดที่เพิ่งรายงานเมื่อห้านาทีที่แล้ว เป็นภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นที่ผมเพิ่งผ่านมา ในภาพนั้นผมเห็นรถ เอส ยู วี ของผมสภาพพังยับเยิน พุ่งอัดก๊อปปี้อยู่กับต้นไม้ใหญ่ข้างทางกึ่งกลางทางแยกรูปตัววาย ในข่าวระบุเอาไว้ว่า พบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายติดอยู่คาพวงมาลัย คาดว่าเสียชีวิตทันทีจากการหลับในแล้วแหกโค้งเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมา ความทรงจำสุดท้ายที่หายไปเริ่มพรั่งพรูเข้ามา ผมไม่ได้จอดรับชายคนนั้น แต่ผมขับชนเขาที่ยืนอยู่ข้างถนนเพราะหลับใน รถของผมเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ และตัวผมเองก็เสียชีวิตทันทีในตอนนั้น ชายคนนั้นไม่ใช่ยามเฝ้าถนน แต่เขาคือคนที่ผมพรากชีวิตเขาไปเมื่อสิบปีก่อน และเขากลับมาปรากฏตัวเพื่อช่วยผมประคองวิญญาณ กฎทุกข้อที่เขาบอก คือวิธีที่จะทำให้วิญญาณของคนที่ตายผิดธรรมชาติอย่างผม ไม่ถูกพวกสัมภเวสีข้างทางลากตัวไปเป็นตัวตายตัวแทน หรือถูกกักขังไว้ในถนนเส้นนั้นตลอดกาล เขาต้องการให้ผมได้กลับบ้าน เพื่อที่จะได้มาบอกลาครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย ผมหันไปมองที่ประตูบ้าน เห็นพ่อกับแม่เดินออกมาจากห้องครัวพร้อมกับรอยยิ้ม อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก ทำไมปีนี้มาเช้ามืดจัง แม่เดินเข้ามาจะกอดผม แต่ร่างของผมกลับค่อยๆจางลง แสงอาทิตย์ยามเช้าที่เริ่มสาดส่องเข้ามาในบ้านกำลังทำให้ร่างวิญญาณของผมสลายไป ผมน้ำตาไหลพราก พยายามจะเอื้อมมือไปคว้ามือแม่ แต่กลับไม่รู้สึกถึงสัมผัสใดๆ ก่อนที่สติสุดท้ายจะดับวูบลง ผมเห็นชายคนนั้นยืนอยู่ที่มุมห้อง เขายิ้มให้ผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา เขาไม่ได้แค้นที่ผมชนเขา เขาแค่ไม่อยากให้ใครต้องโดดเดี่ยวบนถนนเส้นนั้นเหมือนที่เขาเคยเป็น ปีใหม่แล้วนะ ไปพักผ่อนเถอะ เขาพูดเบาๆ ทุกอย่างกลายเป็นแสงสีขาวโพลน ผมกลับถึงบ้านแล้วจริงๆโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ฮะ สรุปแล้วนะครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ได้เสียชีวิตในค่ำคืนนั้นเลย แต่ว่าตัวของคนที่มาช่วยที่มาบอกกฎเนี่ย ก็คือคนที่เขาได้ขับรถชนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว เรียกได้ว่าถ้าไม่ได้ผู้ชายคนนี้นะ ตัวของเขาเองเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นวิญญาณที่เป็นตัวตายตัวแทนอยู่ณถนนเส้นนั้นไปตลอดกาล และผู้ชายคนนี้ก็มีความเมตตานะที่ว่าไม่ยอมให้ผู้ชายที่ฆ่าตัวเองอ่ะได้รับความทุกข์ทรมานเหมือนเขา โอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องนี้ตอนจบน่าเศร้าแล้วก็น่ากลัวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ และเพื่อนๆล่ะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ